สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Nattaya by นัตตี้นะคะ วันนี้ก็จะมาเสิร์ฟความน่ารักของพี่เข้มกับเพื่อนสนิทที่รู้ใจนะคะ เชิญรับฟังได้นะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ขอผมจับขอผมทัช ขอผมตัก
ดุกดิกเหรอ วิดีโอ
ทินแทนกรีดใจตัวสองเรา ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าหมออะไรจริงชีวิต
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียว
นี่ทุกคน โอ้โหหมอกแบบเป็นม่านเลย ม่านแบบเป็นม่านเลย
ทุกคน everybody everything
คือแบบสุดจะหมอกเลยอะหมอกเรามาโชคดีมากเลยมันจะ
ระวังสะดุดระวังสะดุด
ที่ว่าหวานกว่าไอติมคงจะเป็นยิ้มของเธอแค่เพลอมองตาเธอตัวฉันก็แทบละลายจะกี่ยิ้ม
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นัตตี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปของนัตตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ